สวัสดีพี่น้อง ขอลาวรายวันเฮาเนาะ ลาวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่ 25 ได้ลาวเดียวพี่น้อง ได้แตกอยู่ แต่ว่าได้แต่ลาวสามัคคี VIP ได้แตก 90 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีธรรมดากะหลุด ลาว VIP กะหลุด ลาวสามัคคี VIP แตก 90 ตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ แตก 90 แตก 90 ตรงๆ แม่นบ่ล่ะ ลาวสามัคคี ลาว VIP แม่นเนาะพี่น้อง แตก 90 ตรงๆ ลาวสตาร์ VIP ก็รับพี่น้อง ได้สามลาวพี่น้อง ได้ลาวเดียว ได้เข้าลาวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ตามต่อ ตามต่อพี่น้อง มันยังดีบ่หลุดเนาะ พอย่างโตได้อยู่ ถือว่าไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บอกแล้วก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาชมมาเชียร์กัน บาดนี้ก็สิเข้าเต็มดอกที่มื้อวันที่ 26 เด้อ ของมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอาภาพ เอาคลิปเก่าให้เบิ่ง นี่คลิปวันที่ 25 ให้เบิ่งซื่อๆ ดอก อ่ะ มาเบิ่งวันที่ 26 เป็นตัวใดกะ เอามาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาเชียร์มาเบิ่งกัน บาดนี้ก็ลาวสามัคคี จับสวยแล้ว เล่งๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิได้ไปบิณฑบาตแล้ว จับคู่ 41 41 31 31 ยับออกแม่ ยับออก อย่าบังกล้องเพิ่นลูก อย่าบังเลข อย่าบังเลข เอ้ย ยับออกแล้ว เขาก็ได้กินแล้วไหม 31 34 34 34 45 45 62 62 62 62 19 19 วิ่ง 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 41 วิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ วิ่ง 41 เอาทำเวลาจักหน่อย สวยแล้ว วิ่ง 41 เน้น 41 แท่นกลมเด้อ ขีดสองเส้น แท่นกลมเด้อพี่น้องเด้อ ขีดเส้นสองเส้น ถ้าตัวรองขีดเส้นเดียว รอง 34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  ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 23 23 34 เบิ่งมื้อนี้มันต้องมีแตก มันหลุดไปมื้อหนึ่งแล้ว บ่หลุดดอก ได้อันเดียว ที่ 26 มื้อนี้ต้องได้สี่ลาวละ มื้อนี้เข้าสี่ลาวเด้อพี่น้องเด้อ 34 97 97 จัดเลยพี่น้อง จัดเลย 497 93 คันลบไปเนี่ย ได้เดียวจังซี่ มื้อนี้ละ มื้อสิจังๆ ละมื้อนี้เนาะ 93 93 12 12 69 69 วิ่ง วิ่ง เอา วิ่งมันเป็นวี เอา วิ่งนั่นละพี่น้อง เอา วิ่ง 23 23 วิ่ง ตัวเน้นกับตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจเด้อ เบิ่งกันมาโดนแล้วล่ะ ตัวเน้นกับตัววิ่ง ผิดแต่บ่เขียนกลมเด้อนี่ เอฟซีลางคนก็ว่าลายตามันมากลม ได้ขีดเอา วิ่ง 23 เน้น 23 รอง 93 รอง 93 ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี สามัคคี มัคคี คี VIP สามัคคี VIP จับคู่ 93 93 90 90 93 90 95 95 69 69 69 67 67 56 56 เขียนคือจ่อกันเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย วิ่ง วิ่ง 93 93 93 คมเน้น 93 เน้น 93 รอง 95 รอง 95 ลาวสตาร์ สตาร์ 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 VIP IP สตาร์ VIP จับคู่ 59 59 90 90 85 85 85 23 23 30 30 57 57 วิ่ง วิ่ง 59 โอ้ เหลือหน่อยๆ หนึ่งตัววิ่งไหม เอา เห็นอยู่ดอกเนาะ ซ้ำนี่ก็เอา แต่ได้เข้าในกระดาษ A4 อยู่ 59 วิ่ง เน้น 59 เด้อ กลมเน้น 59 นี่ เน้นตัวขีดนี่ละ ขีดเดียว ขีดสองนี่ ตัวรอง ขีดเดียวพี่น้อง 063 091 77 58 58 ปูขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ปูกะฟ้าวเนาะ เอา ลาวสามัคคีวันที่ 26 พี่น้อง จับคู่ ฟ้าวแล้วเด้ บ่ได้เว้าไปโดนแล้ว บ่ได้เว้าโดน บ่ได้เว้าหลาย 41 31 34 45 62 19 วิ่ง 41 เน้น 41 รอง 34 ลาว VIP 23 34 97 93 12 69 วิ่ง 23 เน้น 23 เน้นกลม เน้น 23 รอง 93 ลาวสามัคคี VIP 93 90 95 69 67 56 วิ่ง 93 รูดนั่นละ ตัววิ่งกับตัวรูดตัวเน้นนั่นละ อันเดียวกัน เน้น 93 รอง 95 ลาวสตาร์ VIP 59 90 85 23 30 57 วิ่ง 59 เน้น 59 รอง 85 มื้อนี้ของวันที่ 26 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง มื้อแลงรวย มื้อแลงรวย วันที่ 26 มื้อแลงรวยเฮา มีเทิงลาวใหญ่ ลาวพัฒนากับมื้อแลง ถึงฮานอยละ เอารวยรายวันกันเฮา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เบิ่งให้แน่ ให้ผู้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์นะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่ง ดิ่งติดตามไว้ ผู้บ่ทันฮู้จักกะหมู่ฮู้จักกะ กดบอกหมู่บอกพวกเด้อ แชร์บอกหมู่บอกพวก แชร์บอกหมู่เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็ให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคน โชคๆ หมานๆ กันมื้อนี้สองสามรายการเนาะ ฮานอย ลาวพัฒนา ลาวสามัคคีนี่น้องหลาหมู่ รอบที่ 3 เนาะ รอบที่ 3 หลาๆ เด็กๆ พุ้นละ 2 ทุ่มครึ่งเริ่ม ให้ทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ เอฟซี พ้อกันในคลิปต่อไป สวัสดี